Galaxy Z Fold7 vs Galaxy S25 Ultra ตัวไหนคือที่สุดของ Samsung สวัสดีค่ะทุกคนไอตานะคะ หลังจากที่ไอตาเนี่ยใช้งานเจ้าตัว Galaxy S25 Ultra มานานถึง 6 เดือนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาเบิกตัวลูกรักคนใหม่อย่าง Galaxy Z Fold7 แล้วค่ะ หลังจากใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะคะไอตาจะมาพูดถึงประสบการณ์การใช้งานจริงค่ะ ถ้าเทียบกับ S25 Ultra แล้วเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนบ้าง รุ่นไหนเหมาะกับใคร ควรซื้อรุ่นไหนดี เดี๋ยวไปดูคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ เหมือนเดิมเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงาน TECHMX ด้วยนะคะ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือเรื่องของดีไซน์แล้วก็การใช้งานทั่วไปค่ะ เนื่องจากรอบนี้นะคะ Galaxy Z Fold7 เนี่ยเขาปรับอัตราส่วนมาเป็นมือถือบาร์ไททั่วไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าเทียบกับ Galaxy S25 Ultra นะคะทุกคนดูเลย เพราะว่าหน้าจอของเขานะคะจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วค่ะ แต่ว่า Galaxy S25 Ultra เนี่ยจะอยู่ที่ 6.9 นิ้วค่ะ เลยทำให้เรานะคะจับถือถนัดกว่า Galaxy S25 Ultra นิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเทียบให้ดูชัดๆนะคะ Galaxy S25 Ultra เขาจะกว้างกว่าค่ะแต่ Z Fold7 เนี่ยจะแคบลงมาอีกนิดนึงค่ะ ถ้าใครนะคะเป็นคนมือเล็กๆ หรือว่าสาวๆเนี่ยต้องชอบตรงนี้มากแน่นอนค่ะ ส่วนจอด้านในของ Galaxy Z Fold7 นะคะทุกคนรอบนี้เนี่ยเขาให้มาใหญ่ถึง 8 นิ้วเลยค่ะ แทบจะเป็นมินิแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยค่ะทุกคนดูสิใหญ่มากเลยทำให้เรานะคะดูหนังฟังเพลงเสพคอนเทนต์ใช้งานแบ่งหน้าจอต่างๆทำได้ดีกว่า Galaxy S25 Ultra แน่นอนค่ะ ส่วนฝั่ง S25 Ultra ก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ ถึงจะกางจอไม่ได้ แต่เขาเนี่ยได้มีการเคลือบสารป้องกันแสงสะท้อน เรียกได้ว่าใช้งานกลางแจ้งได้แบบหายห่วงอย่างแน่นอนค่ะตัวนี้ สรุปเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วก็หน้าจอนะคะ ถ้าใครเนี่ยชอบใช้งานหลาย ๆ หน้าจอ หรือว่าชอบหน้าจอที่ใหญ่ ๆ ไว้ดูหนังเสพคอนเทนต์แบบฟิน ๆ นะคะ ไอตาเชียร์ไปทาง Galaxy Z Fold7 เลยค่ะทุกคน แล้วแถมรอบนี้เนี่ยพกพาสะดวกเหมือนมือถือบาร์ไทยทั่วไปด้วยชนะขาดลอยเลยค่ะข้อนี้ ส่วนใครนะคะที่คิดว่าฉันก็ไม่ได้ใช้งานหลายหน้าจอขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องได้จอภาพที่ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ไอตาก็เชียร์ไปทาง Galaxy S25 Ultra เลยค่ะ ได้ทั้งจอนะคะที่สีสวยภาพคมชัด ตัดแสงดีอีกด้วย เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ Galaxy Z Fold7 ในรอบนี้นะคะเขาอัปเกรดกล้องแล้วค่ะทุกคน อัปเกรดมาเป็น 200 ล้านพิกเซล เหมือนกับตัว Galaxy S25 Ultra เลยค่ะ เวลาถ่ายรูปด้วยกล้องหลักแล้วเนี่ย คุณภาพต่างๆ แทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะไอตาขึ้นรูปให้ดูนะคะทุกคน ทั้งแบบเปิดความละเอียดแบบสูงสุดนะคะ แล้วก็แบบความละเอียดปกติ ถือว่ากล้องหลักเนี่ยอัปเกรดมาใช้งานได้ดีเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่า Galaxy S25 Ultra เนี่ยนั้นก็ยังทำได้ดีกว่าอยู่นะคะ ทั้งเลนส์ Ultra Wide นะคะที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ซูมนะคะที่ให้มา 2 ระยะ 50 ล้านพิกเซลค่ะ กับระยะคูณ 5 ค่ะ และ telephoto camera นะคะ 10 ล้านพิกเซล คูณ 3 ค่ะ ส่วน Galaxy Z Fold7 นะคะ ได้มาแค่กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ Telephoto Camera 10 ล้านพิกเซลคูณ 3 เท่านั้นค่ะ ใครนะคะที่เป็นสายคอนเสิร์ตนะคะ ชอบเป็นสายซูมต่างๆเนี่ยก็ต้องพิจารณากันนิดหน่อยค่ะ ส่วน Galaxy Z Fold7 นะคะก็มีข้อดีสุด unique ที่ Galaxy S25 Ultra ทำไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือจะเป็นมือถือจอพับนะคะ ที่เราสามารถถ่ายรูปกล้องหลักได้ ที่สำคัญยังเห็นหน้าตัวเองอีกด้วยค่ะ ถูกใจสายถ่ายรูปสาย vlog ต่างๆ แน่นอนค่ะ เพราะเรานะคะไม่ได้ใช้กล้องหน้าเซลฟี่ที่คุณภาพธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่นี่คือใช้กล้องหลักเลยคุณภาพไม่ต้องพูดถึงที่สำคัญเห็นหน้าตัวเองอีกด้วยค่ะ แถมยังสามารถตั้งถ่ายตัวเองได้หลากหลายมุมอีกด้วยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบเลยก็คือ คนที่เราถ่ายภาพให้เนี่ยเขาก็จะเห็นท่าโพสเห็นหน้าตัวเองด้วย จะได้ทำท่าโพสถูกค่ะ โพสท่าให้เป๊ะไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลังหลังถ่ายเสร็จอีกด้วยค่ะ นี่คิดว่าเป็นข้อดีนะคะของมือถือจอพับค่ะ ซึ่งเราเนี่ยไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เสริมให้ยุ่งยากเลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับเรื่องกล้องค่ะ ถ้าใครเนี่ยเป็นสายคอนเสิร์ตนะคะ ที่ต้องการซูมเห็นหน้าศิลปินแบบชัดๆ หรือว่าต้องการใช้กล้องแบบหนักๆนะคะ ไอตาคิดว่าเจ้าตัว S25 Ultra เนี่ยตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่ใช้งานกล้องแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เน้นการซูมมากนัก แล้วก็ได้ฟีเจอร์ของจอพับนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้รูปหรือวิดีโอผ่านกล้องหลักแล้วแถมยังเห็นตัวเองอีกด้วย เจ้าตัว Z Fold7 ก็เป็นคำตอบของทุกคนค่ะ ในเรื่องของความแรงนะคะ 2 ตัวนี้มาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นชิปตัวแรงสุดๆจากฝั่งของ Android เลยค่ะ ความแรงนะคะพอๆกันเลย ใช้งานทั่วไปนะคะ Multitask 2 ตัวนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ใช้มือถือแบบหนักหน่วงเจ้มจนสุดๆ ไอตาขอแนะนำ Galaxy S25 Ultra มากกว่าค่ะ เพราะว่าระบบระบายความร้อนของเขาทำได้ดีกว่าค่ะ ไอตารู้สึกว่าเจ้าตัว Z Fold7 เนี่ยถ้าเล่นเกมหนักๆนะคะ เขาจะร้อนไวกว่านิดนึงค่ะ และก็ทำให้มีการลดการทำงานของ CPU ลงทำให้เครื่องช้าลงนั่นเองค่ะ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ Galaxy Z Fold7 ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,400 มิลลิแอมป์ค่ะ ส่วน Galaxy S25 Ultra นะคะ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ดูจากตัวเลขนะคะ ทุกคนคงรู้นะคะว่าข้อนี้ใครจะชนะ แต่ Galaxy Z Fold7 นะคะเขาก็ทำออกมาดีอยู่นะคะในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ นี่พูดถึงเรื่องมือถือจอพับนะทุกคน ถ้าเรากางออกเนี่ยหน้าจอก็จะใหญ่มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ แบตเตอรี่ก็ทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาตรงๆนะไอตาเอาเจ้าตัว Z Fold7 เนี่ยมาทำงานนะคะ เลิกงานกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็ยังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่เลยค่ะ ส่วนเรื่องของการชาร์จนะคะ Galaxy S25 Ultra เนี่ยทำได้ดีกว่าค่ะ พวกเขารองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ค่ะ ส่วน Galaxy Z Fold7 นะคะรองรับอยู่ที่ 25 วัตต์เองค่ะ สรุปนะคะสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ถ้าใครต้องการแบตเตอรี่ที่สามารถอยู่ได้ทั้งวัน เอาไปออกทริปต่างๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จ Galaxy S25 Ultra เนี่ยตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยู่ออฟฟิศนะคะ สามารถชาร์จได้ตลอดทั้งวัน หรือว่าใช้งานหนักๆเป็นบางช่วงนะคะ Z Fold7 เอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ
เราเคยตรวจสุขภาพร่างกายกันใช่ไหมทุกคน แล้วใครเคยตรวจสุขภาวะดิจิทัลของตัวเองบ้าง จากสถิติของ TCWI ดัชนีชี้วัดสุขภาวะดิจิทัล ได้บอกว่าคนไทยใช้เวลาอยู่ในโลกออนไลน์เฉลี่ยถึงวันละ 9 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นภัยไซเบอร์มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ววันนี้ AIS เลยชวนทุกคนมาลองตรวจสุขภาวะดิจิทัลที่ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมดิจิทัลของตนเอง รู้ว่าเรารับมือภัยไซเบอร์ได้แค่ไหน รู้เท่าทันโลกออนไลน์มากขึ้น ถ้าอยากอัปเกรดตัวเองก็มีคอร์สออนไลน์ฟรี เข้าใจพฤติกรรมดิจิทัลของตนเองได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ
ในเรื่องของความทนทานนะคะ Galaxy Z Fold7 มาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น IP48 ค่ะ คือสามารถทนน้ำได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่าเรื่องของฝุ่นนะคะยังคงเป็นปัญหาสำหรับมือถือจอพับอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลไกบานพับหรือว่าจอด้านในเนี่ย ถ้าเจอฝุ่นเข้าไปทีนะคะ ก็มีร้องเหมือนกันค่ะ ส่วน Galaxy S25 Ultra นะคะ รองรับอยู่ที่ IP68 ทนน้ำทนฝุ่นได้แบบสบายหายห่วงเลยค่ะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแน่นอนค่ะว่าถ้าคุณนะคะเป็นสายลุยเจอฝุ่นเจอน้ำเจอฝนบ่อยๆเนี่ยหรือว่าสายซุ่มซ่ามนะคะไอตาแนะนำเลยว่าทุกคนมองข้าม Galaxy Z Fold7 ไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากได้มือถือที่ซื้อมาเนี่ยแล้วสามารถใช้งานได้แบบยาวๆนะคะ ตกมาทีไม่ต้องมานั่งร้องไห้เรื่องค่าซ่อมนะคะ Galaxy S25 Ultra เหมาะกับคุณอย่างแน่นอนค่ะแต่ Samsung นะคะเขาก็มีข้อเสนอดีๆให้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้งานไปแล้วก็กลัวหน้าจอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า รอบนี้นะคะเขาให้การคุ้มครองจอถึง 2 ปีเลยค่ะ แต่ต้องดอกจันไว้เลยว่าไม่รวมอุบัติเหตุนะคะเผื่อใครเจอเคสหน้าจอมีปัญหาหรือว่าการใช้งานตรงนี้ทาง Samsung เขาพร้อมดูแลค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ Z Fold7 ต้องยอม Galaxy S25 Ultra ค่ะ และหลายคนนะคะคงเดาออกใช่ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไร ใช่ค่ะ S Pen ค่ะเพราะรอบนี้นะคะเจ้าตัว Z Fold7 เนี่ยเขาไม่สามารถใช้งาน S Pen ได้แล้วค่ะ เพราะทาง Samsung นะคะเขาได้ตัดหน้าจอในส่วนที่เป็นตัวเอาไว้รองรับการใช้งาน S Pen ออกไปแล้วนั่นเองค่ะทำให้เรานะคะไม่สามารถใช้ S Pen ได้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ไม่สามารถใช้งานได้ค่ะต้องไปหาตัว stylus ตัวอื่นมาใช้แทนค่ะ ต่างจาก Galaxy S25 Ultra นะคะ ที่เขายังมี S Pen ให้มาในตัว ถ้าใครคิดว่าจะใช้ S Pen นะคะ จะใช้ในการวาดการจดอะไรต่างๆนะคะ Galaxy S25 Ultra เนี่ยตอบโจทย์กว่าแน่นอนค่ะ แต่สำหรับไอตานะคะที่เคยใช้ S25 Ultra มาแล้วเนี่ยตอนประชุมต่างๆนะคะที่ต้องการจดอะไรไวๆ มีปากกามันสะดวกกว่าอีกค่ะทุกคน แล้วยิ่งสำคัญนะคะไอตาคิดว่าเจ้าตัว Z Fold7 เนี่ยเอื้อต่อการใช้ปากกามากกว่า S25 อีกค่ะ แล้วไอตาคิดว่านะคะหวังว่า Samsung ใน Z Fold8 เนี่ยจะนำปากกาให้เรากลับมาใช้นะคะ สำหรับราคานะคะ Galaxy Z Fold7 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 67,900 บาทค่ะ ความจุ แรม 12 กิก รอม 256 กิกค่ะ ส่วน Galaxy S25 Ultra นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 42,900 บาทค่ะ ความจุเดียวกันเลย ส่วนลดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับช่องทางที่ซื้อแล้วก็โปรโมชั่นของแต่ละเจ้าอีกทีนะคะ ใครสนใจลองไปศึกษาตรงนี้ดีๆได้เลย เพราะทาง Samsung เองเนี่ยเขาก็จัดโปรดีอยู่นะคะ มีทั้งเทรดเครื่องเพิ่ม top up พร้อมส่วนลดพิเศษเพียบเลยค่ะ ใครสนใจลองไปดูกันได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ ไอตาขอไม่ตัดสินใจแล้วกันค่ะ อันนี้นะคะขึ้นอยู่ของงบของแต่ละคนเลยว่าเครื่องไหนถูกเครื่องไหนแพง สรุปเลยนะคะทุกคนสำหรับ Galaxy Z Fold7 เนี่ยที่ดูเหมือนว่ารอบนี้นะคะ จะเดินเข้าหากลุ่มผู้ใช้ทั่วไปมากยิ่งขึ้น แต่ณตอนนี้ค่ะ ไอตาคิดว่าเขาก็จะยังเป็นมือถือที่เฉพาะกลุ่มอยู่ค่ะ ถ้าเทียบกับ Z Flip 7 นะคะ ที่จะดู mass ในตลาดมากกว่าค่ะ ซึ่งรุ่นพี่นะคะก็เหมาะกับคนที่ต้องการอุปกรณ์จอใหญ่ต้องการใช้พื้นที่หน้าจอสร้างสรรค์ผลงานต่างๆค่ะ เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่กว่าก็ต้องมีประโยชน์กว่าอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะส่วนเรื่องอื่นๆนะคะเขาก็ไม่ได้ขาดค่ะ ไม่ได้ทำออกมาแย่เลยในเรื่องของกล้องนะคะ ก็ให้มาครบทุกเลน เรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ก็ทำได้ออกมาดีอีกด้วยค่ะ เรื่องของความแรงของชิปก็เป็นตัวท็อปสุดๆของ Android แล้วค่ะตอนนี้ แต่สำหรับเจ้าตัว S25 Ultra นะคะทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วเนาะเป็นมือถือที่มันครบจริงๆค่ะ ทั้งเรื่องกล้องความทนทานแล้วก็แบตเตอรี่ เหมาะสำหรับเป็นมือถือของทุกคนจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่มือถือเฉพาะกลุ่มค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ไอตาหวังว่าจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจทุกคนเลือกระหว่าง S25 Ultra แล้วก็ Galaxy Z Fold7 ได้นะคะ ว่าตัวไหนเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของเรา สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าทุกคนเลือกตัวไหนสำหรับคลิปนี้ไอตาขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย